สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ วันนี้ผมจะ ทำตัวอย่างอย่างหนึ่งให้ดูนะครับ โดยการเอาบอทเข้ามาช่วยแม่ค้าแล้วก็พ่อค้าทั้งหลายนะครับ ที่ทำการไลฟ์ Facebook นะครับในการขายของ ไลฟ์ขายอะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยคนที่ไลฟ์นะครับเขาก็จะต้องมีผู้ช่วยหนึ่งคนนะครับ ที่จะไปคอยตอบลูกค้าให้ว่าลูกค้าเนี่ยเขา กด CF เข้ามาแล้วนะครับ ก็ต้องมานั่งถามว่าโอนด้วยแบงก์อะไร แล้วจะต้อง มีชื่อที่อยู่อะไรนะครับ ก็ต้องมาคอยถามมาคอยตอบอะไรพวกนี้ให้เสียเวลานะครับ วันนี้เราก็เลยจะพาเอาบอทนะครับมาช่วยทำให้งานแอดมินตรงนี้ลดระยะเวลาในการ ตอบอะไรพวกนี้ ลงไปได้เยอะเลยนะครับ ให้แอดมินนะครับมีหน้าที่เดียวก็คือ เช็คเงินว่าโอนเงินถูกต้องไหมนะครับ หลังจากนั้นนะครับค่อย ให้แอดมินนะครับไปส่งแล้วก็แพ็คของ เราจะเอาบอทมาช่วยยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตัวอย่างนะครับ พอดีผมทำตัวอย่างเอาไว้เล็กๆนะครับ อันนึงนะครับแล้วแบบ ในจังหวะที่เรากำลังไลฟ์อยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ มีคนเข้ามาอยากจะซื้อนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ให้บอทเป็นตัวช่วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ มาถึงนะครับโดยปกติแล้วนะ ถ้าเราไลฟ์นะครับ ผมอยากจะให้ดูวิธีการ นี้เป็นตัวอย่างเลยนะครับ เราเปิดบอทนะครับทำบอทเปิดทิ้งไว้เลยนะฮะเสร็จแล้วเราก็ไลฟ์ขายของไปเลยนะครับ วันนี้เราก็จะขายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ เอาตัวอย่างให้ดูเลย ผมจะขายนะครับ ผมก็จะขายเจ้าตัวบอทนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขายบอทนะบอทนะทุกคนอยากจะได้อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ไหมถ้าสนใจนะครับ กด F1 มาเลยนะครับ กด F1 เข้ามาที่บอทนะครับ แล้วก็ add เข้ามาในบอทนะ แล้วหลังจากนั้นนะกด F1 นะถ้าสนใจนะอยากจะซื้อนะครับ พอเราเข้ามานะครับ พอเราเป็นลูกค้านะครับ เราก็อยากจะเราอยากจะได้นะครับ แล้วก็กด F1 นะครับ ตามที่ แม่ค้าบอกเลยนะครับ แล้วกด F1 เข้าไป พอกด F1 เข้าไปเสร็จปุ๊บ โอ้โห มาแล้วนะครับนั่นก็คือสินค้าที่มันโชว์ขึ้นมาในจังหวะที่เรากำลังไลฟ์ Facebook กันอยู่นะครับ พูดนู่นนี่นั่นไปขายของดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็ให้ เขาดูสินค้าเขาตัดสินใจแล้วนะครับ ว่าเขาอยากจะซื้อนะครับ ก็ให้เขาเข้าไปจัดการในการโอนเงิน ตรงนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปพูดอะไรเลยเราก็ขายของหน้า Facebook หน้าตรงนี้ต่อไปนะครับ ก็ให้ลูกค้านะครับเข้ามาเลือกสินค้า พอเขากด F1 ไปแล้วนะครับ ลูกค้าก็กดสั่งซื้อนะครับ พอกดสั่งซื้อเนี่ย มันก็จะมาวิ่งหน้าสินค้าเลยนะครับ ว่าสินค้าเราคืออะไรนะครับ แล้วก็มีรูปแบบอะไรตามที่เราไลฟ์หน้า Facebook ไปแล้วเราก็พูดสรรพคุณอะไรเต็มที่หมดแล้วนะครับ ลูกค้าก็ตัดสินใจซื้อแล้ว ตัดสินใจซื้อเขาก็เลยกดดูนะครับพอกดดูเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็กดซื้อเลยนะครับ ก่อนที่เขาจะเข้าไปซื้อได้ครับเขาก็ต้องไป เข้าระบบในการสั่งซื้อก่อนนะครับ ในจังหวะที่ลูกค้ากำลังเลือกซื้อนะครับ เลือกช็อปนะครับ เราก็ยังไลฟ์ Facebook ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับแอดมินก็ไม่ต้องมานั่งทำอะไรนะครับ ไม่ต้องมานั่งถามอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ให้ลูกค้าเข้าไปจัดการตัวเขาเองนะครับ พอเขาเข้ามานะครับเขาก็ จะเห็นสินค้าอย่างที่เมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของหน้าล็อกอินนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเขาก็เห็นตัวอย่างของสินค้าที่เขาอยากจะซื้อแล้วอ่ะโอเค เรากำลังพูดถึงโปรโมชั่นตัวนี้อยู่แล้วก็กดซื้อไปเลยนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาซื้อนะครับ ลูกค้าก็มาดูโอเคนะครับ ลูกค้าซื้อ 1 ชิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ ลูกค้าก็กดซื้อเข้าไป พอกดสั่งซื้อนะครับ ลูกค้าก็จะต้องไปเพิ่มนะครับ ที่อยู่ของเขาเองนะครับ โดยที่เรา ไม่ต้องไปถามเลยนะครับแอดมินที่อยู่ผู้ช่วยเราตรงนี้นะครับเขาก็ไม่ต้องไปคุยกับลูกค้าคนนั้นเลยนะครับ ให้ลูกค้าจัดการเองทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ ก็ไปกรอกชื่อที่อยู่เลยนะครับสมมติว่าผม เอาตามจริงเลยแล้วกันนะครับ สมมติว่าผมเป็นลูกค้านะครับ แล้วผมก็จะซื้อนะ ก็ใส่ชื่อผมไปเลยนะ ผมก็ใส่ชื่อเข้าไปนี่ชื่อ อันนี้ชื่อนะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับ ที่อยู่ก็ประมาณนี้ผมก็ใส่เข้าไปก่อนแล้วกัน ไอ้เรื่องของที่อยู่นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยน ได้ตลอดนะครับให้ถ้าสำหรับลูกค้านะครับเขาก็มาสามารถ แจ้งได้เลยนะ ประมาณนี้นะแล้วก็ใส่อีเมลเอาไว้ให้เขาได้ติดต่อนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมใส่อีเมลเข้าไปก่อน เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ ดูแบบเหมือนประมาณว่าผมเป็นลูกค้าจริงๆเลยนะ จังหวะตอนนี้แม่ค้าก็ไลฟ์อยู่นะครับ แล้วก็พอมันถามอย่างนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าเราบันทึก พอเราบันทึกเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเห็นที่อยู่นะครับ ทางปลายทางเลยนะฮะปลายทางที่เป็นแอดมินนะครับเขาก็จะเห็นว่าเรากรอกที่อยู่มาตามนี้เรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็ยังสามารถเลือกว่าอยากจะส่งไปรษณีย์หรืออะไรก็ แล้วแต่นะครับ ในตอนที่ งานหลังบ้านของเรานะครับ เราจะเซตตรงนี้ไว้ก่อนว่าเราจะส่งผ่านอะไรนะครับ ซึ่งในของผมในตัวที่เป็นแม่ค้ากำลังขายของอยู่เนี่ยเขาเลือกส่งไปรษณีย์นะครับ ผมก็ติ๊กไปส่งไปรษณีย์นะ แล้วก็โอนเงินผ่านบัญชีธนาคารนะครับ ส่วนถ้าสมมุติว่าผู้ขายนะครับ มีส่วนลดหรือว่ามีตัวคูปองอะไรเขาก็แอดตรงนี้ได้เลย แต่พอดีว่าในสินค้าตรงนี้นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่ได้มีตรงนั้นเพิ่มเข้ามา ลูกค้าอย่างผมนะครับ ก็เลยกดเข้าไปนะครับกดเข้าไปสั่งซื้อ พอในจังหวะที่สั่งซื้อเห็นไหมครับพอกดปุ๊บเนี่ยบอทมันก็จะมาถามแล้วนะครับมันก็จะบอกว่านี่ ก็จะมีบอทตอบมาอัตโนมัติเลยนะครับว่าเลขบัญชีนี้มีอะไรบ้างนะครับของที่ การขายของเนี่ยนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็กดเลือกชำระนะครับผมก็จะมาชำระสินค้าที่ผมไป F ไว้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับพอดีเครื่องนี้มันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับ พอถึงขั้นตอนนะครับผมก็เลือกนะครับว่าผมอยากจะโอนด้วยธนาคารแบงก์ไหนนะครับนี่ครับจังหวะนี้แม่ค้าก็ยังไลฟ์อยู่นะครับ ก็พอเลือกไปเสร็จปุ๊บนะครับผมดูแล้วผมก็เลือกธนาคารนี้ผมโอนไปเสร็จแล้วนะครับผมก็จะแนบสลิปเข้าไปนะครับ แนบสลิปก็มาเลือกสลิปที่ เราโอนเข้าไปนะครับแนบให้แม่ค้าสักนิดหนึ่งนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับมันก็จะ ถูกโหลดข้อมูลเข้าไปนะครับก็สั่งซื้อไปแล้วนะครับมันก็คำนวณให้รู้นะครับว่าเราสั่งซื้อไปวันไหนอะไรยังไงนะครับเสร็จแล้วนะครับพอเรียบร้อยนะครับเราก็แจ้งชำระเงินเลยนะฮะ พอเราแจ้งชำระเงินไปแล้วนะครับ ตัวบอทนะครับมันก็ตอบกลับมาอีกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะกับ ตัวบอทนะครับบอทก็ตอบกลับมาอ่อย message หายไม่เป็นไร เราก็ออกไปนะครับพอเนี่ยนะครับมันก็จะตอบมานะครับว่า ขอบคุณที่สำหรับการสั่งซื้อนะครับผมอยากกดเข้าไปดูรายละเอียดนะครับนี่ผมก็เข้าไปดูรายละเอียดว่าผมสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะในราคาเท่านี้พร้อมกับแนบสลิปเข้าไปแล้วนะครับนี่นะครับก็จะมีบอกว่าเราซื้อนะครับในราคาเท่านี้นะถูกส่งไปที่นี่นะพร้อมกันนะครับแล้วก็มีหมายเลข ไปสลิปนะครับที่เราส่งไปนะครับก็จะเห็นแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับในช่วงที่ สั่งซื้อไปแล้วนะครับ แล้วทางแอดมินนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าในจังหวะนี้แอดมินไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลยนะครับให้ลูกค้าเข้าไปจัดการเองคนที่เป็นแม่ค้าก็ยังไลฟ์อยู่นะครับเต๊ดอยู่นะหลังจากนั้นนะครับคนที่เป็น แอดมินนะครับเขาก็ทำหน้าที่อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือเขาจะเช็คแค่ยอดเงินนะครับตรงสลิปนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับแล้วในจังหวะที่ต้องมาเช็คตัวยอดเงินนะครับ ทาง LINE นะครับตัวแอปพลิเคชัน ตรงที่ชื่อว่า MyShop นะครับมันจะมีการเตือนขึ้นมานะครับว่าลูกค้าคนนี้เข้ามาโอนเงินแล้วนะครับพอเห็นแล้วว่าโอนแล้วนะครับก็เข้าไปตรวจสอบเงินนิดนึงนะครับว่า เงินที่เขาโอนมาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับพอเราเช็คนะครับพอเราเช็ครายละเอียดปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็มาดูนะครับตรงนี้ ที่เป็นการเช็ครายละเอียดนะครับเสร็จแล้วก็มาดูวิธีการนะครับที่ลูกค้าเขาชำระเงินมาว่าชำระเงินถูกต้องไหมนะครับเราก็คลิกเข้าไปตรวจสอบได้เลยนะพอเราไปคลิกวิวนะครับเราก็จะเห็น ตัวที่เป็น ตัวบัญชีนะครับที่เขาโอนเข้ามานะครับพอเราเช็คดูแล้วเลขบัญชีถูกต้องนะเงินถูกต้องนะครับเรากดนะครับ ว่าเงินถูกต้องนะครับแล้วเราก็ยืนยันเข้าไปนะครับพอเรากดยืนยันเท่านั้นแหละครับ ทางลูกค้านะครับก็จะเห็น ว่ามีการยืนยันแล้วนะครับว่าชำระเงินสำเร็จแล้วนะครับเราก็อุ่นใจแล้วนะครับว่ามี ผู้ที่ ตรวจสอบตรงนี้นะครับเขาตรวจสอบว่าเงินเราถูกต้องแล้วนะครับแล้วคราวนี้นะครับต่อมานะครับคนที่เป็นแอดมินนะครับก็ทำหน้าที่ของการจัดส่ง เขาก็จะเห็นเรื่องของ ตัวที่เป็นที่อยู่ของลูกค้าเรียบร้อยนะครับเขาก็เตรียมแพ็คของเทปตามอะไรเสร็จทุกอย่างให้เขาทำเรียบร้อยเลยนะแล้วหลังจากนั้นนะครับถ้าเขาลงทะเบียนนะครับเขาก็ไปเอาเลขลงทะเบียนนะครับมาใส่ ในนี้ได้เลยนะใส่ให้ลูกค้าเลยสมมุติว่าผม ที่ต่างแล้วกันนะครับเลขลงทะเบียนของเขานะฮะ สมมติประมาณนี้นะ เลขลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ คนที่เป็นแอดมินนะครับแพ็คของเสร็จปุ๊บมีตัวสติกเกอร์หรือว่าเลขลงทะเบียนให้เขาเรียบร้อยนะครับก็กดให้เขาไปนะครับ พอกดให้เขาไปเสร็จปุ๊บ เขาก็จะเห็นแล้วนะครับว่าโอเคเลขลงทะเบียนนะครับมันจะเลขประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเขาก็สามารถที่จะเอาเลขลงทะเบียนนี้นะครับไปเช็คต่อได้อีกนะครับว่าตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนแล้วนะครับในการที่ส่งไปเป็นไงครับ พอเห็นตัวอย่างแบบนี้รู้สึกว่ามันง่ายขึ้นไหมฮะ โดยที่ขั้นตอนตรงที่ลูกค้าจะต้องทำอะไรเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเราก็แค่ทำหน้าที่ของการเช็คเงินนะครับส่วนแม่ค้าก็ไลฟ์ขายของต่อไปนะครับก็อยากจะอย่างสมมติว่าวันนั้นเนี่ยอยากจะขายของสัก10ชิ้นนะครับก็เอาของขึ้นมาไลฟ์ทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างได้เลยแล้วก็ให้ ลูกค้านะครับคนที่เขาติดตามเราอยู่นะครับก็มาเปิดบอทตัวนี้แหละครับแล้วก็มาคอยกด ว่ารหัสที่เรากำลังจะปล่อยสินค้าออกไปให้เขามา F เนี่ย เป็นรหัสอะไรแล้วก็ค่อยแจ้งเขาไปในหน้าไลฟ์นะครับพอเขาเสร็จแล้วนะ เขาก็เห็นสถานะเขาก็ไปเช็คหลังจากที่ เขาได้สินค้าก็ถือว่าจบขั้นตอนกันไปนะครับในช่วงไลฟ์เป็นไงครับก็ลดขั้นตอนของแอดมินไปได้เยอะมากมายเลย หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับที่เป็นตัวอย่างเนี่ย น่าจะเกิดประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะครับ ไอ้วิธีการแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปทำแล้วก็จัดการได้เลยนะครับโดยเข้าไปที่ MyShop นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่า MyShop เข้าไปยังไงหรือยังไงนะครับลองไปย้อนกลับไปดูในคลิปก็ได้ครับเดี๋ยวผมทำ ลิงก์ เอาไว้ที่ description ให้ด้านล่างนะครับให้รู้ว่าการทำ MyShop มันทำยังไงนะครับวันนี้ผมก็ทำแค่ตัวอย่างให้ดูว่ามันลดขั้นตอนยังไงนะครับให้แอดมินสะดวกเพิ่ม มีเวลาเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสการตอบคำถามกันหลายๆคนนะครับ เป็นไงฮะ หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงมีวิธีการดีๆ หรือมีเทคนิคอะไรใหม่ๆ ก็จะมาแนะนำนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ